สวัสดีครับ เอฟ ซี ของน้องต้นข้าวสุปรียานะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ อากาศก็หนาวมากนะครับสำหรับวันนี้ มีน้ำค้างลง แรงด้วยนะครับ ก็รักษาสุขภาพนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน สำหรับวันที่ ยี่สิบเจ็ด น้องต้นข้าวไม่ได้ลงคิวงานนะครับพี่น้อง แต่น้องต้นข้าวก็มีกิจกรรมทำเป็นประจำอยู่แล้วนะครับสำหรับเมื่อวานนี้นะครับย่านีครูนิวต้นข้าวนะครับพร้อมครอบครัวและทีมงานนะครับพี่น้อง และ เอฟ ซี ต้นข้าวร่วมสมทบทุนสร้างเจดีย์วัดชัยชุมพลชนะสงครามจังหวัดกาญจนบุรีนะครับเป็นจำนวนเงิน ห้าหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับลงท้ายด้วย เก้าสิบเก้า อีกนะครับแอดมินช่องข่าวชาวบ้านก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับพี่น้อง แต่ที่แน่ๆนะครับสำหรับพรุ่งนี้น้องต้นข้าวมีงานนะครับ งานกินกุ้งแม่น้ำนะครับมหกรรมอาหาร ร้านเด่นร้านดังนะครับบริเวณเวรลานจอดรถหน้าบิ๊กซีสระบุรีนะครับวันที่ยี่สิบแปดก็คงจะเป็นพรุ่งนี้นะครับ สี่นะครับ ก็ไปเจอกันได้นะครับที่สระบุรีสำหรับแอดมินเองก็อยากไปนะครับสระบุรีเพราะว่ามันเดินทางง่ายนะครับแต่มันก็ห่างไกลจากบ้านแอดมินมากนะครับพี่น้อง ในกรณีที่อาจารย์ประจักษ์ชัยนะครับแห่งค่ายไหทองคำนะครับที่ประกาศหาคิวงานของน้องต้นข้าวนะครับพี่น้องก็มีน้องปันปันน้องไมมินน้อง พึ่งหวานนะครับพี่น้อง แอดมินเองก็ได้อ่านคอมเมนต์ของ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเพราะทุกคนก็ไม่อยากให้น้องต้นข้าวนั้นไปขึ้นเวทีร่วมกับศิลปินท่านอื่นนะครับเพราะว่ากลัวจะเกิดกระแสดราม่านะครับพี่น้องแต่แอดมินก็เข้าใจ เอฟ ซี นะครับแล้วก็แอดมินก็ต้องเข้าใจทางด้านครูนิวนะครับว่า ครูนิวจะตัดสินใจยังไงนะครับเพราะครูนิวเป็นผู้ควบคุมดูแลคิวงานของน้องต้นข้าวนะครับแอดมินเองก็เชื่อว่าครูนิวก็ต้องทำในสิ่งที่เหมาะสมที่สุดนะครับสำหรับน้องต้นข้าวนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเราติดตามข่าวสารกันต่อไปดีกว่านะครับพี่น้องผู้ที่ดูแลคิวงานของน้องต้นข้าวก็มีความละเอียดเป็นอย่างมากนะครับที่จะรับงานแต่ละครั้งนะครับพี่น้อง เราจะเห็นได้ว่าย่านีกับครูนิวนะครับเขาปรึกษากันตลอดนะครับสำหรับเรื่องราวข่าวสารต่างๆที่เกิดขึ้นมากับน้องต้นข้าวไม่ว่าจะเป็นเรื่องคิวงานเรื่องสังกัดค่ายนู้นค่ายนี้นะครับ ที่มีข่าวออกมานะครับทางย่านีและครูนิวเขาปรึกษากันตลอดนะครับ เอฟ ซี ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับพี่น้อง เพราะว่าครูนิวมีความละเอียดอยู่แล้วนะครับในการจัดสรรงานหรือว่ารับงานต่างๆ ของน้องต้นข้าวนะครับพี่น้อง คอมเมนต์ต่างๆนะครับที่ เอฟ ซี ช่องข่าวชาวบ้านนะครับได้คอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับแอดมินก็ได้อ่านนะครับพี่น้องก็มีหลายท่านนะครับที่คอมเมนต์เข้ามาไม่เห็นด้วยนะครับที่ให้น้องต้นข้าวไปขึ้นเวทีร่วมกับ เวที อื่นนะครับพี่น้องหรือว่าไปร่วมแสดงกับนักร้องคนอื่นนะครับ ก็แอดมินเองก็ก็ต้องแล้วแต่ ครูนิวและย่านีนะครับเขาเป็นผู้ดูแลนะครับพี่น้อง แอดมินเองก็เป็น เอฟ ซี ก็ได้แค่ แจ้งข่าวสารให้ เอฟ ซี ได้รับทราบนะครับพี่น้องแอดมินก็ขอบคุณนะครับสำหรับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปพูดคุยกันนะครับที่แสดงความเห็นต่างๆออกมานะครับสำหรับอีกหนึ่งข่าวนะครับก็เป็นข่าวภาคใต้นะครับ ทางด้านครูสลาคุณวุฒินะครับก็จัด ไลฟ์สดนะครับ โดยโครงการไลฟ์ลงใต้นะครับส่งพลังใจให้พี่น้องผู้ประสบภัยนะครับ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับ เริ่มเวลา สิบหก นาฬิกานะครับเป็นต้นไป สามารถร่วมบริจาคผ่านบัญชีวันสร้างสุข เพื่อผู้ประสบภัยนะครับได้ตั้งแต่วันนี้บัญชีกระแสรายวันนะครับ เก้า สอง สาม สาม ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง นะครับธนาคารกรุงเทพสาขาอโศกมนตรีนะครับ ก็คือ ครูสลาคุณวุฒินะครับรวมทั้งศิลปินนะครับ ในค่ายแกรมมี่โกลด์หรือต่างๆนะครับ คือมาร่วมกันไลฟ์สดนะครับ เพื่อหาเงินช่วยผู้ประสบภัยภาคใต้นะครับแอดมินได้เห็นภาพแล้วก็โอ้โหสุดจริงๆนะครับน้ำท่วมหลังคานะครับพี่น้อง เอ๊ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับน้ำมันมาจากไหนครับเยอะแยะขนาดนั้นน้ำท่วมหลังคานะครับพี่น้องแล้วก็มาเร็วด้วยโอ้โหน่าสงสารมากนะครับสำหรับพี่น้องทางภาคใต้ของพวกเรานะครับน้องต้นข้าวก็เคยกล่าวให้กำลังใจ น้องทางภาคใต้นะครับพี่น้องเดี๋ยวไปฟังน้องต้นข้าว กล่าวให้กำลังใจพี่น้องทางภาคใต้ดีกว่านะครับพี่น้อง
ฝากพ่อแม่ที่ประสบภัย น้ำท่วมนะคะ ก็ขอให้ผ่านช่วงเวลานี้ไปนะคะให้ได้เร็วที่สุดนะคะแล้วก็ขอให้ สู้ๆอดทนนะคะหนูเชื่อว่าสักวันหนึ่งมันจะผ่านไป ต้นข้าวและทีมงานและก็แฟนเพลงต้นข้าวทั่วประเทศนะคะขอส่งกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดภาคใต้ชาวภาคใต้นะคะแล้วก็ขอฝากบทเพลงไปถึงพ่อพ่อแม่ทุกคนด้วยค่ะ เชิญรับฟังจ้า
มินช่องข่าวชาวบ้านนะครับก็ขอส่งกำลังแรงใจให้พี่น้องชาวใต้ของเรานะครับให้รอดปลอดภัยกันทุกคนนะครับแล้วก็น้ำลดเร็วๆนะครับพี่น้อง อีกหนึ่งเรื่องนะครับแอดมินก็ลืมประกาศไปนะครับสำหรับ การโหวตไทยรัฐอวอร์ดนะครับหรือว่าไทยรัฐที่สุดแห่งปีนะครับตอนนี้คะแนนของน้องต้นข้าวก็ขึ้นมาที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่น แล้วนะครับพี่น้อง ก็ยังโหวตกันได้เรื่อยๆนะครับอย่าลืมนะครับพี่น้องแอดมินก็จะไม่ทิ้งนะครับสำหรับคะแนนโหวตของน้องต้นข้าวก็จะแจ้งให้พี่น้องได้รับทราบกันทุกวันนะครับพี่น้องตอนนี้ ห้าแสนเจ็ดหมื่น แล้วนะครับ ก็ยังตามผู้นำอยู่อีก เยอะนะครับสำหรับแพทริกนะครับพี่น้อง ก็เป็นกำลังใจให้น้องต้นข้าวกันต่อไปนะครับ สำหรับแอดมินเองวันนี้ก็พูดมาเยอะแล้วนะครับแล้วก็แจ้งข่าว เอฟ ซี ได้อย่างครบถ้วนนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชมคลิปแอดมินนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง